ม Free for all อย่างนั้นเหรอ เล่น คิว คิว เก้า กัน อืม น่าจะพอไหวแหละ อืม อยู่ไหนเจ๊ อยู่ข้างหน้าเลยเหรอ แตก อือหือ แตก
ว้ายขอโทษสมาน
อืม ลองช็อต เก็บ คิว คิว เก้า สีทอง จะต้องได้ คิว คิว เก้า สีทองให้ได้ อยู่ไหนอีกเนี่ย อืม ตาย ยิงหัว มีตัวไหนอีกนะ มาเร็ว เร็ว จะได้ลองใช้ Gravity Vortex กันด้วย Black Hole มันคือ Black Hole เฮ้ยมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เธอเลยไหมปลาอัดหน้า อืม ติดสโลก็ตายสิ ใครยิง อือหือ แตก เปิดใช้ ยู เอ วี ขวาสอง ตัวยิง อืม ระเบิด ค่ะค่ะเออโดนรถระเบิดตาย โอ้ชิต ใกล้ได้กับวิตี้วอเทคแล้ว หนึ่ง เดี๋ยวค่อยลองใช้ มาเราลองเลยแล้วกัน เสก Black Hole ไป มันคือ Black Hole Black Hole ดูด ดูด กวนตีน อืมปลาอัดหน้า ตายดิ อาร์ ไอ พี เดี๋ยววาง sentry gun ไว้ก่อน โอเค แค่นี้เราก็สามารถบุกได้โดยที่ไม่ต้องกลัวใครยิงหลังอะอืม Goliath is ready ซึ่งผมนั้นจะไม่ใช้ Goliath เอ้อ้าวใครโดนเซ sentry gun ฆ่าตายวะนั่นนะโอ้ยหน้าหลัง อืมเอือกแตก เฮ้ยตัวเดียว เดี๋ยวเอาเธอ เธอละไม้ปลาอัดหน้าดีกว่า ไอ sentry gun ควรดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย โอเคงั้น งั้น งั้นเดี๋ยวตัดไป เออ ขอนะ เกมหน้าเลยกันกันนะเกม เดี๋ยวเกมนี้มันจะเออสั้นไป โอเค ตัดไป โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ตัดมาแล้วฮะแต่ จะพูดใกล้ไมค์ทำไมเนี่ย เออ ทางนี้ลองไม่แต่ง คิว คิว เก้า ดูบ้างสิ ว่าจะเป็นยังไง อืม น่ามีอยู่ทางขวาต้องอย่างน้อยหนึ่งตัว นี่จริงด้วย อือหือ เกือบตาย ยูซี่ ได้ข่าวว่ายูซี่โดนบัฟมาหนักนี่นะ อ้าลอยหลัง เฟก เฟก ใครพยายามจะเล็งกูนี่ อ่า ไม่น่าเลยเรา อยู่ไหนน่าเนี่ย อืมโดนอีกแล้วไม่ไหวแล้วนะ อ่าลืมเอาสไนมาจบแล้ว งานนี้ อืม การยิงเกิดกันเกิดขึ้นอยู่ทางด้านหน้า อืม แตก ฮาร์ดเซอร์ไพรส์ตัวที่กำลัง เออ โอ้ ปางตาย ฮะ เป็นไงล่ะ เจอสูตรนี้ไปหน่อยเป็นไง ปาดหน้าใครใช้ Hunter Killer โดนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ Hunter Killer โดนสิอ้าเฟก มาอย่างนี้ได้ไหมเพื่อน แค่จะยิงฮี เฮลิคอปเตอร์ให้เฉยๆ อืม แต่ มีตัวอยู่ข้างบนถึงหนึ่งตัว แตก ไม่รู้จัก E อี เอ็ม พี ซะแล้วอุ๊ แฟก สงสัยมันต้องเจอ E อี เอ็ม พี แล้วป่ะเนี่ย อย่าหลงกลมันซิ ฮะ หายไปแล้วเหรอเซนเซนที่กันโอ้อด อดได้แต้มฟรีเลยนี่ เออใคร ใครพยายามเล็ง โดนดูด <laughs> อยู่ไหนอีกนะ ดูด <laughs> ดูดตัวเองเข้าไปตาย <laughs> ช่างมันจริงๆ แต่ มีคนพยายามที่จะเล็งกูนี่ แตก กูใกล้แตก โอยูซี่ last shot ใครบอกให้ last shot คนอื่น อย่างน่าสงสาร เรียบร้อย จบเกม อ่าตัดไปเกม เกมที่สามโดยด่วน ตัด
การ์ดก็เก็บไว้ให้แล้ว เปิดได้เลย
ตอนนี้อยู่ในเกมที่สามแล้ว <coughs> อ่า
เป็นเซ็ตได้อย่าง
โทษที คงไม่เป็นไรหรอกนะ
แดงนะคะก็
แล้วทำไมต้องเข้ามาตอนหลังเกมด้วยเนี่ย
พอสมควรนะนอนได้สามคนเลย
ฉันเกลียดการเข้าตอนมาหลังเกมมากเลย
เป็นโซนของ
มันมีคนอยู่ข้างหลัง
ก็ห้องน้ำ
แตก
เป็นโซนชักโครก
แค่ต้องการใช้ คิว คิว เก้า เฮ้ย
ประตูไปไหนก็ได้
ขยี้ให้นะขยี้
จะพาเราไป
ขยี้มัน
มุมโลก
ไปไหน
โดราเอมอน
ใครยิงกันอยู่ข้างหลังน่ะ
เฮ้ยมันเป็นห้องเปิดด้วยกันได้สองด้านเลยอะทุกคน นี่มันน่าจะเป็นห้องครอบครัวเนาะแล้ว
โอ้ทำไมมันยังไม่ตาย
ใหญ่ไพศาล
ร้อยหลัง
เดี๋ยวบอกพนักงานว่าตรงนี้
ใครใช้เฮลิคอปเตอร์ อย่าใช้ ขอร้อง อย่าใช้
บอกเลยนะว่าโดนัท เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะคะที่มาที่เกาะ
พี ดี ดับเบิลยู
เนี่ยค่ะ
เสียงรถอาจจะเข้านิด นิดนึงนะ
ไม้เสียงนู่นนี่นั่นหน่อย
เพราะมีคนมา
เราใส่รองเท้า
โอเค
ดำน้ำอันนี้กางเกง
โอเค
ว่ายน้ำแล้วก็
ถือว่าตอบว่าโอเคก็แล้วกัน
มีคนพร้อมเดินผ่าน แล้วเดี๋ยวเรามาหาอะไรอันนี้มันไม่ตกใช่ไหมคะพี่
อืม เออ โดนยิงหลัง โอ้ ชิต
หน่อยไม่ตกนั่งได้รอบละสาม ถ้าเกิดว่าอยากตกก็คือ
เฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว
ตกนะ
พ่ออยู่บนบ้านค่ะ
เคยเล่นนะตอนที่อยู่แถวๆพัทยาตอนนั้นอะไปเล่นกับเพื่อนคือมันจะมีคนนึง
อยู่บนบ้าน
นั่งตรงกลางอย่างนี้ อีกสองคนจะนั่งอย่างนี้แล้วก็จะมีคนยึดอย่างนี้ มีครั้งหนึ่ง
ตายนี่
สมมติว่าเราเราเบียดไงสมมติว่าแบบ
แต่นี้แมปมันใหญ่เลยไม่ค่อยเหมาะกับ เอส เอ็ม จี แล้วก็แพ้น่าสงสาร โอเค คลิปนี้พอเท่านี้ก็แล้วกัน <sighs> โอเคพอแล้ว บาย